โอ้โหสองพันแล้วคูณสิบ สองพันแล้วคูณสิบเข้าไปดิ แบ้งสองหมื่นหก
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภหรือว่า fortune tiger นะฮะอ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันในเกมดีกว่าเริ่มมาทุนที่ พันหนึ่งนะครับผมเริ่มไปที่ห้าสิบกันเลยไปครับผม แล้วดอกแรกก็มาเลยครับดอกแรกมันก็ให้เลย แล้วดอกแรกมันให้เลยไง ดอกแรกมันให้เลยไง เอาสิ รับไปเต็มๆที่ห้าพันนะผมโอ้โหห้าร้อยคูณสิบไปดิ มาถึงดอกแรกมันก็ให้แล้ววะเอาดิ เอาไหลกันไปชิวๆก่อนนะผม โป๊ะโอ้โห โดดอีกแกโดดอีกแก เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหวายมาว่ะวายมาจัด โอ้โหสองพันแล้วคูณสิบ สองพันแล้วคูณสิบเข้าไปดิ แบ้งสองหมื่นหก motherfucker ขออนุญาตเพิ่มไปเลยกันขออนุญาตเพิ่มเป็นเลย ไปครับผม ไปฮะ แล้วมาแล้วครับผมมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาดีมาดีมาดี แต่เกมหน้าว่าจะเล่นเกมออกอยู่นะผมโอเคสวยงามหนึ่งพันแล้วคูณสิบ รับเต็มเต็มอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะผมโอ้โห ไปครับผมสิบทีไปสิบทีไป สิบทีไปสิบทีไปจังหวะนี้ เอาเฮ้ยไม่มาเลยเหรอไม่โดดเลยเหรอ โอ้โหไม่โดดเลย สิบทีนี้ไม่โดดเลย เอาจริงดิเอาจริงดิ โอ้โหไม่โดดเลยเว้ย โอ้โหไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย ชิบหายละอีกสิบทีเทอร์โบ เอาดีฮึบฮึบ ฮึบ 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 แม่งไงมาเข้าเลยวะมันไม่เข้าเลยวะ เอาอย่างนี้ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันไม่จ่ายให้เลยเหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วต้องเข้าหน่อยมันต้องเข้าหน่อย มันต้องอย่างนี้ดิวะ แล้วเหลือเหลือเหลือสามตัวขออีกสามตัว ตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวยงาม แล้วรับไปเต็มเต็มอีกหนึ่งหมื่น โอ้โหนึกว่าจะไม่เข้าแล้ว นี่ขออีกสิบทีแล้วผม สิบทีนี้มีเลิกเลยครับผมสิบทีนี้มีเลิกเลยอัตโนมัติไปครับผม แต่ว่าดอกแรกก็ไม่ได้เลย ตามด้วยดอกสอง เอาดีไม่มาเลยเหรอ มีเลิกนะไม่มาเลิกเลยนะ โอ้โหไม่มาเลย โอเคงั้นเลิกดีกว่าเล่นเกมให้มีสตินะครับผม โอเคไม่มาเลยอะ โอเคก็ขอ ปิดคลิปไปแค่นี้ดีกว่านะครับผมเล่นเกมให้มีสตินะครับผมโอ้โห ก็ใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม